วันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองร้อยยี่สิบ สิ้นสุดราชวงศ์ฮั่น พระเจ้าเหี้ยนเต้สละราชบัลลังก์ให้โจผี ในปี สองร้อยยี่สิบ ประวัติศาสตร์จีนได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญคือการสิ้นสุดของราชวงศ์ฮั่นและการเริ่มต้นของยุคสามก๊ก ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในช่วงเวลานี้จักรพรรดิพระเจ้าเหี้ยนเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์โดย โจผีบุตรชายของขุนศึกชื่อดังโจโฉซึ่งสวรรคตเมื่อต้นปีนั้นเองทำให้ราชวงศ์ฮั่นเป็นรากฐานของอารยธรรมจีนตั้งแต่ สองร้อยหก ปีก่อนคริสตกาลได้สิ้นสุดลงเกิดการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคสามก๊ก การขึ้นสู่อำนาจของโจผีได้จัดตั้งรัฐโจวเหวยขึ้นเป็นการเริ่มต้นของยุคสามก๊ก การตั้งขึ้นรัฐแห่งเขาได้มอบตำแหน่งสูงส่งให้กับอดีตพระเจ้าเหี้ยนเต้ที่ลงจากบัลลังก์ โดยจักรพรรดิองค์ใหม่ได้มอบตำแหน่งขุนนางเป็น ชางหยางกงหรือเจ้าเมืองชางหยางพระเจ้าเหี้ยนเต้ได้มีชีวิตอยู่อย่างสงบจนกระทั่งสิ้นสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองร้อยสามสิบสี่ ประมาณ สิบสี่ ปีภายหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่น ในขณะที่มกุฎราชกุมารของพระเจ้าเหี้ยนเต้ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ทำให้หลิวคังหลานชายของพระองค์ได้สืบทอดตำแหน่งชางหยางกงต่อ ซึ่งจะดำรงอยู่ต่อไปอีก เจ็ดสิบสาม ปี และตำแหน่งนี้ถูกสืบทอดต่อตามสายเลือดอีกสองคนคือ หลิวจินและหลิวชิวเชื้อพระวงศ์ฮั่นสายตรงได้สิ้นสุดลงเมื่อในสมัยราชวงศ์จินในปี สามร้อยเจ็ด จากการก่อกบฏ